ผู้ชายอีสานนิยมคอยมารักคิด
โอ้ปากเป็ดทอด คอหมูย่างคอหมูย่างอันเนี้ย
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ผู้ชายอีสานนิยมคอยมารักคิด
เข้าใจเลยว่า ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน เนี่ยปากเป็ดทอด วันนี้เรามาทานอะไรกันครับ ที่ไหนครับ วันนี้มากินอะไรครับ คือจะรู้ว่ามันถ่ายไม่ถ่ายคือตอนมันกระพริบไฟ หิวยังครับ
นี่คืออะไรอ่ะ
ปากเป็ดลูก เดี๋ยวก่อนครับข้อหมูย่าง
ขอบคุณครับ
ใช้มาแล้วลูก
ขอบคุณครับ โอ้
ปากเป็ดทอด
โอ้ปากเป็ดทอด
หมูย่าง
คอหมูย่างคอหมูย่างอันนี้อะไรครับ
ตำส้มวุ้นเส้น
ส้มวุ้นเส้น น้ำจิ้มมารสเด็ดข้าวเหนียวสองหิวไหมครับ ว้าวมาริโอหิวแล้วจัดการเลยครับ
ใช้กินเร็วๆครับ
กินเลย อร่อยไหม ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน
ใช้เมื่อไหร่จะกินครับ
กระดูก
ใช้ครับ ลูกมันเห็นไหมเนี่ย ใช้หยิบเข้าปากหรือยัง
นี่ปากเป็ดทอด ปากเป็ดทอด
อืม อร่อย
ไปกันครับ
อันไหน ย่าดูหน้า ใช่ที่ตอบถูกด้วย น้ำแข็ง
ใช้รีบหยิบกินด้วยครับ
จะตอบถูก ไม่ใช่ตอบถูกอ่ะ กินอันนี้อ่ะ มันไม่เผ็ด อันไหน อันนี้อันไหน ใช้ตอบถูกนะเฮ
ใช้ข้าวหมูย่างใช้หยิบกินด้วยครับ
อืม อร่อย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ